สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel เกิดเป็นคนดังเนาะเกิดเป็นศิลปินนักร้อง ย่อมมีคนรักย่อมมีคนเกลียดนะครับรักไม่รักเกลียดไม่ชอบ ชอบไม่ชอบ ผสมปนเปกันไปนะให้มัน มีความบันเทิงมากขึ้นกับการใช้ชีวิตของศิลปินเนาะ บันเทิงมากๆเลยจะอะไรก็ตามแต่ครับ บอกตรงนี้เลยนะที่นี้เลยนะ <laughs> แพรวพราวซันอีกแล้วครับท่าน นางไม่ได้ก่อให้เกิดประเด็นอะไรนะแต่ก็มีแฟนคลับหรือไม่ใช่แฟนคลับ อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักแพรวกับซันซะด้วยซ้ำชอบมาว่าชอบมาตูชอบมากล่าวอะไรที่มันเป็นในเชิงพลังลบไอ้พวกความคิดไม่สร้างสรรค์ไอ้พวกบ่อนทำลายความรักของคนอื่นเขาบ่อนทำลายความรู้สึกบ่อนทำลายจิตใจคนอื่นไอ้พวกนี้มันจะเข้าไปกัดกร่อนจิตใจนะครับทำให้แฟนคลับศิลปินเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขโดยเฉพาะแฟนคลับที่รักแพรวซันนะครับก็อยากจะเตือนตรงนี้นิดนึงนะฮะข้อความมีมาอีกแล้ว เห็นซันกับแพรวคบกันคุยกัน นะก็อาจจะเป็นพี่น้องกันที่รักกันก็ได้อาจจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันแล้วเคมีมันใช่เหมือนกับคนที่ทำงานด้วยกันแล้วมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยใช่รู้สึกปังรู้สึกแบบฉันเจอคนนี้แล้วล่ะนะครับรู้สึกเสริมดวง ดวงขึ้น นะเงินเข้ามาเงินทองไหลมาเทมาถูกโฉลกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าได้นะก็คิดเป็นบวกๆไปสิจะมาคิดอะไรลบๆนะครับก็ดูดิเห็นไหมข้อความเนี่ยอย่าดราม่านะเราว่าไม่น่ารอด ไม่น่ารอดอะไรของคุณ นะจริงๆเราเคารพทุกการตัดสินใจของทุกๆท่านนะครับเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นบนที่สาธารณชนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบอกได้เลยนะตรงนี้อีกรอบนะครับ <laughs> ว่า ไม่สมควรหรอกนะที่จะไปเม้นถึงเขาแบบนั้นนะครับวิเคราะห์ได้แต่ที่บอกว่าไม่น่ารอดเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นการ คิดเองมากกว่าโดยที่ไม่มีที่มาที่ไปเนาะคนที่เขารู้จักที่มาที่ไปของศิลปินเนี่ยเขาจะรู้จักตัวตนซะด้วยซ้ำเขาจะรู้ว่าที่มาที่ไปสตอรี่คืออะไรทำไมเขาถึงมาอยู่ด้วยกันได้ทำไมเขาถึงมารู้จักกันได้แต่คุณไปกล่าวว่าอย่าดราม่านะเราว่าไม่น่ารอดจริงๆอ่ะวิจารณ์ได้ครับแต่ไอ้ไม่น่ารอดเนี่ยมันก็แค่การแบบเหมือนกับ กล่าวให้ฟังนะแต่คนที่ฟังอย่างศิลปินนะครับหรือแฟนคลับที่เขา รักแพรวพราวกับซันเนี่ยที่เขาเป็น ด้อมหรือเป็นคนที่เขารักและติดตามเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรนะฮะ เหมือนไปตัดความเชื่อมั่นของศิลปินเลยอะนะครับ ถ้าคุณว่าไม่น่ารอดคุณก็เก็บความคิดไว้ในใจนะเพราะว่าความคิด ที่สั่งออกมาจากสมองเนี่ย แล้วก็ส่งถึงการคอมเมนต์ที่ออกมาในรูปแบบแบบนี้จะทำให้คนที่เขาเห็นเนี่ยเกิดอุปทานหมู่กันไปว่าเออจริงด้วยว่ะไม่น่ารอดว่ะเออจริงด้วยเนาะเออจริงด้วยทำไมต้องไป คบกับน้องซันเออจริงด้วยผู้ชายคนนี้ไม่เห็นรวยเลยเนี่ยเห็นไหมมันก่อให้เกิดการกบฏทางความคิดเกิดขึ้น ซึ่งบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะแย่นะครับอ่ะอย่างคำว่าอย่าดราม่านะเราว่าไม่น่ารอดลองเปลี่ยนสิอ่ะเปลี่ยนอะไรอ่ะเปลี่ยนว่าขอให้ทั้งคู่เนี่ยรักกันไปนานๆเลยนะขอให้ทั้งคู่เนี่ยมีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังทำอะไรก็มีแต่ความสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนทิศทางไปในทางที่ดีขึ้นเอาง่ายๆแค่นี้แค่คุณคอมเมนต์เนี่ยอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ผ่านแล้วนะครับ นะ อะไรที่ไม่รอดถามหน่อย อายุเหรอหรือยังไง เดี๋ยวนี้คนคบกันเด็กผู้ใหญ่ก็คบกันอายุน้อยอายุมากก็ไม่เห็นจะแตกต่างอะไรกับการใช้ชีวิตเลยเพราะยังใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ อดิวบอกเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลยมันอยู่ที่ใจครับมันอยู่เรื่องของรสนิยมมันอยู่ที่เรื่องของรสนิยมนะจ๊ะ ฟังไว้เลยนะจ๊ะนะครับ มันขึ้นอยู่กับความชอบของใครของมัน แพรวๆเขาโอเคกับซันเขามีความรู้สึกดีต่อกัน มันก็เป็นสิ่งที่ฮิวใจ คนที่เขารัก หรือด้อมนะที่เขาแบบ ติดตามแล้วก็เฝ้าดู การเติบโตของความรักของเขาทั้งสองซึ่งมันก็มีหลายคนเตือนแอดเหมือนกันนะว่าแอดดิวเนี่ยมันอวยเวอร์ระวังนะเขาทั้งสองคนไม่ได้คบกันจริงหรอกคบกันเพื่อหลอกหลอกคนดูไปอย่างนั้นแหละเพื่อสร้างกระแส นะครับก็ไม่ใช่ คนที่เปิดโรงงานไฟฟ้าถึงจะเปิดไฟได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ24ชั่วโมงมึงเปิดไฟให้กูตลอดเลยนะให้มันสว่างไสวกันไปเลยนะเขาเรียกว่ามีแสงในตัวเองนี่คนครับไม่ใช่หลอดไฟนีออน มึงไม่ได้ผลิตโรงงานไฟฟ้าครับนะมึงอย่ามโนนะจ๊ะอ่ะบอกไว้ก่อนตรงนี้เลยว่าไม่ต้องดราม่านะครับไม่มีใครก็ดราม่าหรอกแต่จะมีแต่คนที่คิดไม่ดีเนี่ย ชอบแบบก่อให้เกิดกบฏอย่างที่บอกไงจริงหรือเปล่าครับ ก่อให้เกิดกบฏทางความคิดเหมือนปลุกระดมอะว่าเนี่ยกูว่าไม่น่ารอดหรอกเชื่อกูสิเห็นไหมเกิดกบฏทางความคิดละเออจริงด้วยว่ะเห็นไหมมาละหนึ่งเออใช่ใช่มันใช่แน่นอนมันไม่น่ารอดหรอกอ่ะความคิดที่2ที่3มากันเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่ง ตรงเนี้ย แอดดิวพอเข้าใจนะว่าทุกคนมีความคิดเห็นส่วนตัวแตกต่างกันออกไป เขาจะจับมือกันเขาจะถ่ายรูปด้วยกันเขาจะกินข้าวกันเขาจะไลฟ์สดหรือขายของด้วยกันซึ่งตอนนี้การทำผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยเป็นตัวลิปแมทนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปังมากๆเพราะออเดอร์เข้าไม่หยุดเลยนะครับ นะคนรู้จักแพรวๆเยอะ นะครับ มีคนรู้จักแพรวพราวเยอะขนาด ยายตามบ้านนอกอ่ะนะอยู่ในซอยบ้านไอดิวอ่ะนะครับไอดิวก็เป็นคนบ้านนอกนะอยู่ในแถบบ้านนอกเลยนะฮะแต่ว่าบ้านไม่ใช่บ้านนอกนะครับบ้านโมเดิร์นแต่อยู่ในบ้านนอกนะฮะนะจ๊ะแล้วก็บอกได้เลยตรงนี้เลยนะครับว่าเขายังรู้จักแพรวพราวเลย เขาก็ยังรู้จักผู้หญิงคนนี้ฉะนั้นเนี่ยการเข้าถึงการขายของทุกอย่างมันเข้าถึงหมดทุกคนรู้จักแพรวพราว การขายของมันก็เป็นบท พิสูจน์อีกหนึ่งบทอีกหนึ่งบริบทนะครับว่าฉันสามารถขายได้ให้กับคนหมู่มากเพราะทุกคนรู้จักฉันในฐานะศิลปินนะครับเราควรที่จะให้กำลังใจเราควรที่จะมีโมเมนต์แบบว่าเฮ้ยไปช่วยแพรวพราวขายของหรือ อุดหนุนกันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเกิดพลังบวกให้กับศิลปินอีกด้านหนึ่งในเรื่องของการค้าขายนะครับการออนไลน์การค้าขายให้กับคนที่เข้ามา เห็นเข้ามาชมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เหมือนกับได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายศิลปินก็ได้ประโยชน์จากแฟนคลับนะที่แฟนคลับเขารักเขา ทำด้อมให้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแฟนคลับก็ได้ประโยชน์จากศิลปินศิลปินทำประโยชน์ก็คือการขายของสินค้ามีคุณภาพก็ทำให้เหล่าแฟนคลับเนี่ยได้ซื้อไปทดลองใช้แล้วเกิดความประทับจิตประทับใจกันไปอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับช่วยๆกันไปใช่ไหมครับทั้งด้อมทั้งศิลปินแต่คนที่มาคอมเมนต์ที่เป็นขยะที่เป็นอะไรที่ เหมือนกับการแค่ คาดคะเนหรือการวิเคราะห์เอาแบบคร่าวๆเนี่ยหรือการก่อให้เกิดกบฏทางความคิดเช่นการเม้นอย่าดราม่านะเราว่าไม่น่ารอดแต่มันเหมือนกับว่าคุณโจ่งแจ้งเกินไปนะครับมาทำให้คนอื่นเขาตามๆกันมาแล้วก็บอกว่าเออจริงด้วยเออใช่วะใช่ใช่เออถูกต้องมันไม่น่ารอดเห็นไหมมันจะก่อให้เกิดกบฏทางความคิดแล้วก็ทุกคนก็จะแบบเข้ามาซ้ำๆๆๆกันเหมือนอุปทานหมู่อะอุปทานหมู่ทางความคิดอะใช่ไหมครับนะแอดดิวก็สามารถวิเคราะห์ได้เหมือนกันนะพวกคุณวิเคราะห์ในเชิงที่ไม่ชอบหรือไม่สร้างสรรค์พวกคุณทำได้ทุกคนที่เขารักทุกคนที่เขาชอบเขาก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็เอามาฝากแล้วกันอย่าให้ เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะมันไม่ดีหรอกเพราะว่ามันเป็นคอมเมนต์ในด้านลบนะครับเป็นคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์เอาเป็นว่า เราช่วยกันให้กำลังใจศิลปินดีกว่าในคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ดีกว่านะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนใครเห็นด้วยกับแอดดิวนะครับพิมพ์2มาแล้วกันสวัสดีครับ